สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกไหมครับ
สนุกสิครับ
นะก่อนจะจากกันขอสัญญา
ครับ
เดี๋ยว
ให้พี่นับของ
ว้ายทำเล่นๆได้ตังค์ด้วยว่ะขอบคุณ
ยังไงพี่ พี่นับของกัน
ไม่เป็นไรนะครับในช่วงนี้ก่อนจะจากกัน อยากจะให้ทั้งสามคนพูดอะไรกับ แฟนคลับนิดนึงครับน้ำแข็งโอ้
ครับ
น้ำแข็งก่อนก็ได้ครับ
ผมไม่ได้
วันนี้นะครับอย่างที่บอกไปก็เป็นครั้งแรกที่เจอกับแฟนคลับพี่ Ron แล้วก็พี่ซานิสนุกสนุกมากครับ enjoy มากวันนี้ และก็แฟนคลับผมไม่ลืมแน่นอนที่เพลงเพียงพอร้องให้นะจ๊ะแฟนคลับน้ำแข็ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณครับเฮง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 
ครับพี่ซานิ
ซานิเลยจะพูดนิดนึงไหมครับ
ดีใจค่ะดีใจวันนี้คือเราเจอกันล่าสุดก็คืออะไรนะ อะไรคะ
งั้นเดี๋ยวมอบของให้เสร็จก่อนนะพี่เดียว
ได้ครับได้ครับก็เอาเป็นว่าเห็นจากความรักของแฟนคลับทุกๆคนวันนี้นะครับ
พี่จริงเจอจากอะไรนะพี่
อะไรนะ
AF Comedy ใช่ไหม
ใช่
นี่ก็เล่นเนี่ยเล่นกับน้ำแข็งก็เป็นฉากที่แบบต้องฮาๆด้วยกันกับ Ron ด้วย
ครับ
อะไรอย่างนี้
ครับ
อุ้ย เกียรติมีตังไปนั่งเล่นแล้วอ่ะ
นะ
ไปนั่งเล่นที่ไหนคะ
นะครับนั่งเล่นแถวเอกมัยนี่นะ นะ
ก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ปกติเราจะไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับของน้อง Ron
แล้วก็
น้ำแข็งด้วยนะคะวันนี้ก็ได้เจอจริงๆ แข็งเหรอคะกิบเหรอคะ ก็
วันนี้เยอะ
เกลียดท่าทางมันเหลือเกิน ดีมากที่กลับมานะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับ Ron แล้วก็น้ำแข็งด้วยนะคะ
แน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
แล้วก็ฝาก น้องที่จริงอยู่นะเพราะว่าแฟนคลับพี่เนี่ยเขาชอบผู้ชาย พี่จริงแบบบังหน้าว่าชอบพี่แล้วแบบที่จริงชอบผู้ชายหมดเลยก็ อันนี้ก็ฝากน้ำแข็งก็ฝาก Ron ไว้ด้วยนะคะไปไหนถ้าวันไหน ว่างก็ไปดูกันได้
นะครับผมก็เอาเป็นของ Ron บ้างแล้วกันนะครับผมทั้งนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณผู้จัดด้วยนะครับผมวันนี้ก็จัดการในนามบ้านของ Ron แต่ว่าก็ต้องขอบคุณทั้งแฟนคลับพี่ซันนี่แล้วก็แฟนคลับของน้ำแข็งด้วยนะครับขอบคุณมากเลยหน่อยขอบคุณมากครับผมเพราะว่าก็ได้มีโอกาสมาร่วมสนุกกันนะครับก็งั้นก็วันหลังเนี่ยเดี๋ยวก็คือหวังว่าจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกนะ
ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับ สามคนที่คนละขั้วกันเลยนะ
คนละขั้ว
ไม่จริงๆแต่คือพอมารวมกันแล้วเนี่ยพี่ก็คิดว่ามันเป็นส่วนผสมที่กลมกล่อม
ทำไมฉันขั้วไหน
ไอ้นะ
ฉันขั้วไหน
จะอยากเป็นขั้วไหนอาจารย์
ได้
สนุกครับวันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนก็คงจะมีความสุขกับพวกเราด้วยนะครับ
แต่ที่สำคัญนะคะมีพิธีกรดีๆอย่างกฤษนะคะขอเสียงปรบมือ
อรรถรสในการแบบว่าการเล่นในคอนเสิร์ตก็สนุกมากขึ้น
ค่ะแล้วก็อยู่ข้างหลังนะคะแกก็เต้นแหลกก่อนแต่ศิลปินอยู่ข้างหน้านะคะ
เต็มมาตลอด ผมว่าเนี่ยพี่เต็มกว่า
เอาละครับตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับและขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพวันนี้พวกเราติดคนลาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เจอกันเจอกัน